ถ้าผมเก็บอย่าบอกว่าผมเก็บผลทอง ไม่ สิบเก้าฮันนี่ ซื้อไข่ไว้ด้วยแล้วกัน เก็บไว้นะครับ ซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึก เพราะว่ามันไม่มีแล้วนะครับ ปัจจุบันมันหาไม่ได้แล้วนะ นอกจากว่าจะหาจากตรงนั้นนะทุกคน แค่เหลือ จะทำอะไรดีเนอะหรือจะแจกคนดู ที่ที่นะคะ ไม่ใช่ตรงแบบ ห้าสิบเจ็ดกิโล ยี่ยี่ยี่หวังชื่อเมเต้า หูชื่อตุงบัก อืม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  เฮ้ย สถานะลมพัดมันมีของพัดมาด้วยนี่ แล้วคนมาเทปกัน ยี่ยี่ยี่หวังชื่อเดเต้าบุตรชีตุงใบ คาปูชิโนอัสตาซีโนฟูรีฟูล่ะ เอาทำไมทุกคนทำไมผมเก็บมัดรูมไม่ได้อะผมจะเอาไป จะไปซื้อของเนี่ยผมจะไปซื้อพวกซูก้าตัวนี้ผมเก็บไม่ได้เนี่ยผมกดแล้วนะ อะไรอ่ะนั่นจูกระเด็นเออรู้แล้ว ยี่ยี่ยี่หวังชื่อเดเต้าเหมาชื่อตงใบ เต่าบุญจิ้นชอบกินไข่เต่าพี่ฉันเจ้าชอบอมโอเล่ ผมทำธุรกิจสีแดง สีโคตร ตอนเด็ก ติดยาจนมาเป็นเอเย่น บนอีกผมว่า ปีนต้นถั่วไปเอา มันต้องอยู่แถวนี้สิ ไม่รู้แหละ ดูก่อนว่ามันจะได้แต้มไหม Take out my plan ไม่มี โอ้โห ยี่ยี่ยี่หวังชื่อไม่เอาผมซื้อหมดแล้ว อะไรอยู่ในร้านผมไม่มีมาหมดแล้ว ยี่ยี่ยี่หวังชื่อได้เต้าหมุดตรงใบ เป่าบุญจิ้นชอบกินไข่เต่าส่วนแม่ฉันเจ้าชอบเล่นปอกเด้ง ผมทำธุรกิจสีเทาตอนเด็กติดยาตัวไปในเอเย่น กินถั่วฝักยาวไม่มีอะไร กินน้ำแดงแล้วไม่กินน้ำซวงมีน้ำซวงไม่กินน้ำแดงมีน้ำแดงไม่กินน้ำซวงมีน้ำซวงไม่กินน้ำแดงมีน้ำแดงไม่กินน้ำซวงมีน้ำซวงกินน้ำแดงมีน้ำแดงแล้วไม่กินน้ำซวงมีน้ำซวงไม่กินน้ำแดง แต่แดง แดงแดงแต่แดงแดง แดงแดง แดง แดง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 อืมอืม อืมอืม อืมอืม อืม อะไรขายในร้านผมซื้อหมด โอ้ยต้องมาซื้อของพวกนี้จริงๆนี่ไม่ซื้อ มีแล้วเยอะด้วย ไม่ซื้อโชเวลกับรีคราเวนช์ ยี่ยี่ยี่หวานจือเดเตาหมาชีตง อืมอีกเดียวดีผมต้องซื้อทั้งหมดที่มี ตัวว่าเงินจะลดเท่าไหร่ โอ้โหยี่ยี่ยี่หวังชื่อเดเต้า เหมากงใบ เป่าบุญจิ้นชอบกินไข่เต่าเนี่ยกินเดี๋ยวครับเล่นบล็อกเด้ง ถ่ายรูปไม่ติด งง เผาบุญจิ้นชอบ เจ้าชอบเล่นพกดิ้ง ผมทำธุรกิจสีเทาตอนเด็กติดยาตัวเป็นเอง เฮ้ยผมถือมือเดียวโคตรตึง เป่าบุญจิ้นชอบกินไข่เต่าเมียฉันเจ้าชอบเล่นบ็อกดิ้ง ผมทำธุรกิจสีเทาตอนเด็กติดยาโตมาเป็นเอเย่น ยิงฟาลีกะชอบกินไข่เต่า เป่าบุญเจ้าชอบกินบาเล่ ซาเล้งนั้นไม่มีจริงแต่ชอบจาลี ทุกคนอย่าด่าผมเลยนะผมร้องเพลงมั่วๆ ทุกคนช่วยด้วยทำไมมันแปลกๆนะทำไมทุกคนอยู่นิ่งๆอ่ะในแบบ เผาบุญจินจะกินไข่เต่าจริงจริงเจ้าชอบเล่นปกติ้ง ธุรกิจสีเทาตอนเด็กจริงเจ้าตัวมันเป็นเอง เราพอเป็นคนนี้เนี่ยมันแบบดูการเดินของเขาดิ อืมอ่ะทุกคนเดี๋ยวผมด้วยผมจะหลังหักเออ การดีดระดับหนึ่งพันล้าน เพื่อนนายสร้างดีดีทำไม เผาบุญชิ้นชอบกินไข่เต่า ชอบลำโพงทิ้งผมทำธุรกิจสีเทา ทำมาเลยสี เอาเฮ้ยเวลาไม่เดินเรียบร้อยครับทุกคนค้าง